สวัสดีครับ อยู่กับรายการ The Ghost Television วันนี้เราเรียนสายอยู่กับคุณออกสฟอเชอร์โดยเรื่องราวของคุณออกสฟอเชอร์เนี่ย จะเป็นเรื่องราวที่เขาเคยพบตอนเด็กที่อยู่ดีๆ แม่ของเขานั้นได้หายตัวไป เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้น เราไปฟังกันเลยครับ ตอนนี้คุณออกอยู่ในสายแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณออกครับ
สวัสดีครับ
ผมอยากจะฟังเรื่องราวต่อจากนั้นนะครับ ว่ามันเป็นไปเป็นมายังไงบ้างครับ
อ๋อ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับ
เป็นตุเป็นตะเป็นเชียร์ <laughs> chapter 2แล้ว ขอบคุณสำหรับที่อะไร ขอบคุณที่ติดตามเรื่องนี้นะครับ เกมนี้ เพราะว่าลองเล่นเกมอื่นแล้ววิวน้อยเหลือเกิน part ที่2นี่เราจะนำเสนอเป็นตัวอะไรอ่ะ อย่าบอกว่ายังเป็นลูกสาวอยู่อ่ะ หรือว่าเป็นมุมแม่เหรอวะ น่าจะเป็นลูกสาวจริงด้วย เฮ้ย มันร้องคร่ำครวญอะไรเนี่ย ใช่ไหมน้องหนู อุ๊ย เสียงเปลี่ยนไปทุกทีนี่ไม่ใช่เสียง sound นี้นะ มาแล้ว ก็แล้วเมื่อกี้ไอ้ที่มันเดินอยู่ในมิติเงานั่นคืออะไรอ่ะ แม่โดนพาไปมิติเอเลี่ยนหรือเปล่า ที่เราไม่เจอแบบเควินไง วันนี้เดินกลับกับพ่อเว้ย แม่จะกลับมาเร็วๆนี้แหละ เอ้ยนี่เสียงพ่อ แม่จะกลับมาเร็วๆนี้แหละ เธอไม่ได้หนีไปไหนหรอก แค่ leave you อยู่ข้างหลังคุณน่ะถูกไหมซึคุมิ พ่อมีงานต้องทำนะ พ่อไม่สามารถมารับลูกได้ทุกวันหรอก แต่ว่ารอก่อนนะ รอจนกว่าพ่อแม่จะกลับมา สรุปแม่หายพ่อเลยมาปลอบแล้ว พ่อมารับแทนลูกซึมเศร้าเลยเนี่ย เว้ยแล้วบอกว่าคุณออก <laughs> เรื่องราวของคุณออกตอนเด็กคุณออกนี่แปลงเพศมาเหรอ ฝนเริ่มตกแล้วสิ คุณออกแปลงเพศไม่ใช่นะครับ ไม่จริง เอาล่ะลูกเรารีบกลับบ้านกันเถอะ ไป วิ่งกลับบ้านกัน พร้อมนะ ไปกัน ไปแล้ว อ้าวพ่อดูหน้าลูกด้วยลูกเล่นหรือเปล่า อ๋อเล่นอยู่ เฮ้ย รอด้วยสิพ่อ โอเค ลูกยังเล่นอยู่นี่มาแล้วจ้ะนึกว่ามันติดตลก ไม่ต้องนี่จะติดตลกแล้วพ่อ เดี๋ยวจะโดน search นะ ลูกสาวอ่ะ โดนเป็นลูกอกตัญญูอ่ะ ลูกทรพี ลงไม้ลงมือกับพ่อแม่กลายเป็นพลังแห่งการตีพ่อตีแม่เลย วันที่2แล้ว พ่อมารับอีกแล้ว พ่อเพิ่งไปแจ้งความกับตำรวจเรื่องของแม่น่ะ เขาบอกว่าตำรวจที่ดีเขากำลังจะหาช่วยไม่หาแม่ประมาณนั้น พรุ่งนี้พ่อไม่สามารถไปรับได้นะ เพราะว่าพรุ่งนี้พ่อติดงานน่ะ พรุ่งนี้กลับด้วยตัวเองได้ใช่ไหม เขาเรียกกลับเองได้ใช่ไหมลูกซึกุมิ อ้าว พ่อมารับไม่ได้อีกแล้ว ขอบคุณที่ทำงานวันนี้นะครับท่าน ใครวะ ขอบคุณที่เหนื่อยนะครับท่าน เฮ้ยเดี๋ยวพ่อมันเป็นตำรวจเหรอจะบอกว่าพ่อมันเป็นตำรวจอ่ะ จบแล้วเอมิส ถ้าคุณเห็นอะไรก็อย่าลืมแจ้งฉันด้วย มั่วนะ อย่าไปฟัง โอเค เขาพูดว่าอะไรวะเมื่อกี้ <laughs> มั่วเลยครับแปลเอง ถ้าอย่างนั้นผมก็ฝากเรื่องต่างๆไว้กับผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณแล้วกันนะ โอเค ดีใจนะที่ตำรวจเขายังช่วยน่ะ ใช่ไหมล่ะ ใช่ เย้ แม่ช่วยหาแม่ด้วยนะ คุณตำรวจ เฮ้ย มีเสียงเดินตามหลัง ได้ยินหรือเปล่าท่านผู้ชมครับ มีเสียงทางขวา มีเสียงมาจากทางขวา แล้วคุณตำรวจ อ้าว แล้วนั่นใครอีกวะน่ะ นี่มันไอ้คนแย่งแม่เราไปปะเนี่ย น่าจะใช่นะไอ้นี่ต้องตบซะหน่อยแล้ว ตบแย่งแม่แล้ว คันไม้คันมืออยู่พอดีเลยเนี่ย ตอนนี้มือผื่นขึ้นแล้ว มันคันไปหมดแล้ว วันต่อมาวันที่3แล้ว อ้าว วันนี้มันบอกว่า พ่อมารับไม่ได้นี่หว่า พ่อติดงาน เมื่อไหร่แม่จะกลับบ้านนะ เมื่อไหร่กัน เมื่อไหร่ นี่ก็ผ่านมาอะไรเนี่ย บางที เธออาจจะกลับมา ถ้าฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว เริ่มห่อเหี่ยวแล้ว เริ่มห่อเหี่ยวหน้าดอกที่เขาบอกว่า เป็นพิษที่สุดในโลก พิษร้ายแรง ฉันน่าจะต้องเช็คสภาพอากาศทุกเช้าแล้วล่ะ วันนี้ไม่ได้เอาร่มมาแล้วดูทรง ไปวิ่ง โกโก้ มาเตอร์ ไม่ โอ้โห ร่มแดงเนี่ย ยืมร่มหน่อยไหม ยืมร่มหน่อยดิ บอกพี่คอปขอยืมร่มหน่อย ตำรวจโดนแล้วไง หาแม่ โดนเข้าสู่มิติเนา มิติเนาพาไปแล้ว ขังอยู่กับเอเลี่ยน กลายเป็นเอเลี่ยนแล้วนะ ดูดิ มันกำลังจะออกมาเพื่อยึดครองโลก พูดไปเรื่อยเลย แล้วหูฟังเป็นอะไรเนี่ย หูฟังติดๆดับๆแป๊บนึง หรือว่าผีเข้าสิงวะ เฮ้ย หรือผีเข้ามาสิงอยู่ในเนี่ย สิงอยู่ในหูฟัง <laughs> โคตรไร้สาระเลย อ้าว พ่อก็ไม่มารับอีกแล้วเหรอวันนี้ โอ้โห พ่อ ทำไมพ่อถึงปล่อยหนูกลับคนเดียวอย่างเงี้ย นี่มันอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตำรวจเต็มเลย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ วันนี้ตำรวจเยอะมากเลยอ่ะ อยู่ดีๆก็มีตำรวจเพิ่มขึ้น มหาศาลมากมายก่ายกอง ฮัลโหลคุณตำรวจ อะไรวะ เกิดการโจรกรรมขึ้นงั้นเหรอ โอ้ยเด็กรู้เรื่องด้วยอะ โอ้โห มันทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นนิดนึง เพราะว่าฉันเห็นตำรวจอยู่แถวๆนี้อ่ะ โอเคครับ ตำรวจเยอะก็เลยรู้สึกปลอดภัย แต่เนี่ย ดูข้างหลังนี่หนูดูข้างขวาลูก ข้างขวาลูกอ่ะ เอ้ยมันตัวเราไม่ใช่หรอ เอ้ยเราไม่ได้แปลงเพศครับ อย่ามั่ว นี่ไง จะบอกว่าตำรวจหายหมดอะทีเนี้ย มั่วตำรวจหายหมดแน่เลย ไม่น่าเหลือ ดูทรง เฮ้ย อ้าว จบแล้วเหรอ โอ้ยัง เดี๋ยวไปต่อกันอีกที part ต่อไปกันดีกว่า นี่วันนี้หอมปากหอมคอ เผื่อแบบคุณผู้ชมชอบไง มันน่าจะมีเยอะดูทรงเนี่ย 3 อันไม่น่าพอหรอกมั้ง เพราะว่ามันยังไม่เฉลยปมแม่เลยตำรวจหายแล้วเนี่ยดูดิไปถ้าชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ช่วงนี้นี่วันนี้วันเสาร์ซับรถไป4อ่ะ โอ้โห ปวดร้าว